โตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะคะ กับหนุ่มหล่อและมากความสามารถสมชื่อ เก่ง the star หกเมื่อวันเกิดที่ผ่านมาหนุ่มเก่งก็ได้ชักชวนแฟนคลับ ไปทำบุญเลี้ยงเด็กที่บ้านมูลนิธินกขมิ้นค่ะ นอกจากจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับแล้ว ยังได้มอบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับน้องๆที่บ้านนกขมิ้นอีกด้วยค่ะ
แฟนคลับจัดงานวันเกิดให้ก็เป็นลักษณะแบบทำบุญวันนี้เรามาทำบุญครับปีที่แล้วก็ไปทำบุญเหมือนกันก็ที่บ้านราชวิถีครับปีนี้เปลี่ยนมาทำบุญที่บ้านนกขมิ้นแทนก็จะเป็นเป็นเด็กกำพร้านะครับที่ ถูกคุณพ่อคุณแม่ทอดทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็มาซื้ออาหารมานะครับแล้วก็ให้น้องได้รับประทานเป็นข้าวเย็นแล้วก็มีรวบรวมเงินบริจาคกันแล้วก็โดยมีของส่วนตัวที่ผมบริจาคด้วย
และหนุ่มเก่งก็ยังบอกอีกว่า หลังจากนี้ต้องขอตัวกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง โดยการศึกษาต่อให้จบ และขอพักงานทางด้านวงการบันเทิงไว้ก่อนค่ะ
ใช่ครับก็คือตอนนี้กลับไปเรียนแล้วไงก็ เอ่อคือตั้งใจว่าจะกลับไปเรียนแล้วเพราะว่าคุยกับอาจารย์แล้วคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยครับก็คิดว่าน่าจะ เล็กปีหนึ่งครับปีหนึ่งพอดีก็เลยคิดว่าน่าจะกลับไปเรียนแล้วก็เป็นเป็นหมอก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไงก็เดี๋ยวแผนของปีนี้นี่อาจจะ ต้องเลื่อนไปก่อนไงก็ ฝากทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับว่าปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่โชคดีสำหรับทุกคนด้วยนะครับแล้วขอให้มีความสุขกับปีสองห้าห้าห้านี้นะครับก็ไงก็คงจะหายไปประมาณปีหนึ่งนะครับไงก็อย่าเพิ่งลืมกันแล้วกันนะครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนคลับของหนุ่มเก่ง the star ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ ขอเวลาให้หนุ่มเก่งได้ไปศึกษาต่อให้จบ รับรองว่าจะกลับมาสร้างผลงานให้ได้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะยังไงก็ต้องขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับเป็นน้องรักคนหนึ่งนะคะของ
ค่ะ
Acts Channel เหมือนกันนะคะ กับน้องเก่งนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ที่กลับไปเรียนเนี่ยขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบไวๆนะคะ จะได้เป็นหมอมารักษาคนไข้ค่ะ
ใช่ค่ะ